38. พระวิมาลาเถรีภิกษุณีผู้เคยเล้าโลมพระโมคคัลลานะชาติสุดท้ายนางเกิดเป็นบุตรสาวของหญิงโสเพณีคนหนึ่งในกรุงเวสาลีมีชื่อว่าวิมาลาอัตกถาว่าวิมาลาครั้นเจริญวัยแล้วก็เลี้ยงชีพด้วยการเป็นโสเพณีตามอย่างมารดาวันหนึ่ง นางเห็นท่านพระมหาโมคลานะเที่ยวบินทบาตในกรุงเวสาลีเกิดมีจิตปฏิพัทธ์รักใครจึงไปถึงที่อยู่ของพระเถระเริ่มทําการเล้าโลมพระเถระอาจารย์บางท่านกล่าวว่านางถูกพวกเดรรีส่งไปจึงได้ทําอย่างนั้นพระเถระคุกคามแล้วได้ให้โอวาทแก่นาง โดยการชี้แจงถึงอักษุภกรรมฐานเป็นสำคัญเมื่อพระเถระให้โอวาทอย่างนั้นแล้วนางเกิดความสังเวชใจเกิดฮิริโอตับปากมีศรัทธาในพระาศาสนาแสดงตนเป็นอุบาสิกาต่อมาได้บวชในหมู่ภิกษุณีเพียรพยายามอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์เพราะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเหตุ มีบารมีเต็มที่แล้วท่านพิจารณาข้อวัดปฏิบัติของตนแล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มัวเมาในผิวพันรูปสมบัติความสวยงามบริวารสมบัติและมีจิตกระด้างด้วยความเป็นสาวจึงดูหมิ่นหญิงอื่นข้าพเจ้าประดับกายนี้ให้วิจิตงดงามสำหรับหลวงผู้ชายโงอก ได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของหญิงแพทย์สยาดุจนายพรานคอยดักเนื้อฉะนั้นข้าพเจ้าอวดเครื่องประดับต่างๆและอวดอวัยวะที่ควรปกปิดให้ปรากฏกระทำมายาหลายอย่างให้ชายเป็นอันมากยินดีวันนี้ข้าพเจ้านั้นมีศีรษะโลน้นห่มผ้าสังคติบวชเที่ยวบิณฑบาตแล้วมานั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ ได้ชาญอันไม่มีวิตกคือทุติยชาญข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องเกาะเกี่ยวทั้งที่เป็นของทิพทั้งที่เป็นของมนุษย์ได้ทั้งหมดทำอสวะทั้งปวงให้สิ้นไปมีความเย็นดับสนิทแล้วคาถานั้นมีอธิบายว่านางมีจิตกระด้างเพราะมัวเมาลุ่มหลงอยู่ในรูปร่างกายของตนเป็นต้น ประมาทมานานวันวันนี้เดี๋ยวนี้ประพฤติอยู่ในคําสอนของพระมหาโมคลานะเทระบวชแล้วบรลุทุติยฌานทําฌานนั้นให้เป็นบาทเจริญวิปัสนาบรลุพระอรหัตผลแล้ว